นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปุตตกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังรสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกะราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโลจเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเรสัพพคุณากโร หะทะเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตจัทักขิเน โกนทัญโยปิติภาคัสมิงโมคลาโนจวามเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโว กุมารกัสโปเทโรมเหสีจิตวาทโก โสไมหังวาทเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลี เทราปัญจอิเมชาตานาลาเตติลกามมะ เสสาสีติมหาเทราวิชิตาชินสาวกา เอเตสีติมหาเทราชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสีลเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทชกังปัชโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง คันธโมระปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตา วาตปิตาทิสัญชาตาพาหิรัชทุปัทวา อาเสสาวินยังยันโต อนันตชินเตชะสา วาสโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัชฌัมหิวิหรันตังมะหีตะเล สถาปาเลนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโค ชินานุภาเวนะชิตุปัทโว ธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจรามิชินะปัญชเรติ